สวัสดีค่ะ วันนี้ซีจะมาสอนท่า drill เจ็ดท่านะคะ
อี พี นี้เป็น อี พี ที่สามแล้วก็เป็น
อืม
อี พี ที่สองสำหรับน้องซีเนาะ
ใช่ค่ะ
อี พี ที่แล้วเราสอน Dynamic Stretching ไป อ่า อี พี นี้เราจะสอนเกี่ยวกับการ drill ขั้นพื้นฐานเนาะถูกไหม
อืมใช่
มีทั้งหมดเจ็ดท่า
วันนี้เราสอนเจ็ดท่าก็คือ low knee high knee butt kick straight leg bound skip A skip B แล้วก็ stride โอเค การ drill เนี่ยก็คือเพื่อเตรียมความพร้อมของกล้ามเนื้อ แล้วก็พวกข้อต่างๆ ให้พร้อมสำหรับการวิ่ง แล้วก็เป็นการฝึกให้ฟอร์มการวิ่งของเราดีด้วย
อืม
เพราะว่าการ drill เนี่ยก็คือการแยกท่าของการวิ่ง เช่นแบบเข่าสูงอย่างนี้
อืม
ตอนวิ่งเราก็ต้องยกเข่าสูงอ่าแล้วก็ฝึกไปทีละท่าพอเอามารวมกันเราก็จะเป็นท่าวิ่งที่ดีขึ้น
อืม
ขอเพิ่มเติมนิดนึงก็คือการ drill เนี่ยมันก็ขึ้นอยู่กับว่าเป้าหมายของเราคืออะไร บางคนคือเราวิ่งระยะไกล การ drill ของเราอาจจะไม่ได้ทำเร็วแรง แล้วก็จำนวนครั้งจำนวนรอบอาจจะไม่เท่ากันก็ต้องขึ้นอยู่กับเป้าหมายของตัวเองด้วย
โอเค งั้นเดี๋ยวเราเข้าท่าแรกเลยก็คือ
อ่ะ
low knee
ใช่
โอเคมาท่าแรก
ค่ะ ท่าแรก low knee low knee คือการวิ่งเข่าต่ำยกเข่าประมาณนี้เหนือจากพื้นหนึ่งฝ่ามือกระดกปลายเท้าขึ้นล็อกข้อเท้าไว้แกว่งแขน ยกจากพื้นไม่เยอะประมาณนี้ล็อกข้อเท้าไว้อ่ะเสร็จแล้วสไตล์ออกโอเค ต่อไปท่าที่สอง high knee ท่านี้สำคัญมากเพราะว่าตอนเราวิ่งเนี่ยเราต้องยกเข่าให้สูงเพื่อที่จะเหยียดและก้าวไปข้างหน้าให้ได้ไกลๆ
ครับ
แล้วก็จะได้เพิ่มระยะแล้วก็ทำความเร็วได้ดีขึ้นค่ะ มา ยกเข่าขึ้นมาขนาดสะโพก กระดกปลายเท้าเหมือนเดิม ล็อกข้อเท้าไว้ แกว่งแขน ตัวไม่โน้มไปด้านหลังโอเคค่ะ ท่าที่สาม butt kick เป็นการยกส้นเท้าขึ้นมาให้ใกล้กับสะโพกเราที่สุด ตัวไม่เอ็นไปด้านหลังหรือว่าโน้มไปข้างหน้าจนเกินไป แกว่งแขน พร้อมปะท่าที่สี่ straight leg bound คือเตะหน้า เข่าตึง ขาตึง กระดกปลายเท้าขึ้น พาตัวเองไปข้างหน้าให้ได้ไกลๆ เหมือนแบบมีคนผลักเรา ใช้การดีดตัวไป ใช้ปลายเท้าตบแล้วดีดตัวไป
มาถึงท่าที่ห้าก็คือท่า skip A
ใช่ค่ะ
อ่า ท่านี้ทำยังไงเอ่ย
อ่ะ ท่านี้ทำคล้ายๆกับ high knee ก็คือยกเข่าขึ้นมาขนาดสะโพก ล็อกปลายเท้าไว้ แล้วก็วิ่งเป็นจังหวะ ตบเท้าลง
ต่อไปเป็นท่าที่หกนะคือท่า
ใช่
skip B
ค่ะ
อ่า ท่านี้ทำยังไงเอ่ย
ท่านี้จะเพิ่มเติมมาจาก skip A skip A คือยกแล้วตบลง ท่านี้คือยกเหยียดตบ อ่ะ มา
ท่าสุดท้ายเป็นท่า
ค่ะ
stride ถูกไหม
อ่ะ
คือท่านี้พี่ไม่ไม่ค่อยได้เจอสักเท่าไหร่
อืม หลายคนอาจจะไม่คุ้นกับคำว่า stride
ครับ
stride ก็คือการวิ่งปรับปรับท่าทางของเราให้ถูกต้องเอาท่า
อืม
drill เมื่อกี้ที่สอนมารวมกัน อย่างยกเข่าใช่ไหม แล้วก็ทำเป็นเหมือน high knee
ครับ
แล้วพอเหยียดออกก็เหมือนตอนทำ skip B
อ่า
พอโตขึ้นมางี้ก็เหมือน butt kick
อ่า
อ่ะ ก็มารวมกันกลายเป็นท่าวิ่งที่ถูกต้อง
อ่า อ่า โอเค
โอเค ปะ
stride เนี่ยก็คือการวิ่งทำความเร็วแล้ว
ใช่ แล้วก็ทำท่าทางให้ถูกต้องด้วย
ก็คือเอาทั้งหกท่ามารวมกันอย่างที่บอกไปเนาะ
อืม อ่าใช่ โดยปกติแล้วนะคะ การ drill ก็ควรทำอาทิตย์ละอย่างน้อย สอง ครั้ง ประมาณ สิบถึงสิบห้า นาที
ครับ
จำนวนครั้งหรือความเร็วก็แล้วแต่เป้าหมายของแต่ละคนนะคะ
อ่า ก็ประมาณเท่านี้นะครับสำหรับคลิปวันนี้นะการสอนการ
ค่ะ อืม
drill นะครับผม อี พี หน้าจะเป็นการสอนเกี่ยวกับ static stretching
อ่าใช่
ถูกไหมอ่า
โอเค
ก็เดี๋ยวมาเจอกันนะครับใน
ค่ะ
อี พี หน้ากับน้องซีนะสำหรับ
อ่ะ
อี พี นี้เราสองคนขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ